กินก็ต้องกินเช่นเดิมจ้าทุกคน ทุกคนเห็นจานข้าวแม่นายเจี๊ยบไหม นี่ <laughs> มีข้าวสวย ไข่ต้ม มะระนะคะทุกคน แตงกวาจ้า มาเบิ่งเนาะว่าแม่นายเจี๊ยบจะกินกับอะไร แทมแทมแทม <laughs> วันนี้แม่นายเจี๊ยบก็มีปลานิลนึ่งมะนาวจ้า ปลานิลนึ่งมะนาว น่าทานไหม น่าทานมากเลยจ้า น่าทาน ปลานิลนึ่งมะนาว แม่นายเจี๊ยบได้มา จากโรงอาหารนะคะทุกคน แม่นายเจี๊ยบซื้อมานะ นี่ เนื้อปลานิลแน่นๆเลยนะจ๊ะทุกคน ปลานิลแน่นๆ เนื้อปลานิลแน่นๆ ก็จะกินกับข้าวจ้า กินกับข้าว เนื้อปลานิลแน่นๆ กินกับข้าว แบบนี้ทุกคนนี่อืม อร่อยค่ะ อร่อยแซ่บ อร่อยแซ่บมากๆ มันก็เข้ากันนะคะทุกคน มันเข้ากันอยู่ นี่ อืม ผลไม้อีกหนึ่งกะละมัง จานแม่นายเจี๊ยบ ไม่ได้เอามาค่ะทุกคน แม่นายเจี๊ยบไม่ได้หยิบจานมาอีกใบหนึ่ง นี่สับ เป็นแคนตาลูปกับแตงโมหนึ่งกะละมัง <laughs> อร่อยแซ่บค่ะทุกคน ต้องกิน จริงๆต้องกินผลไม้ก่อนนะ <laughs> อืม แคนตาลูปหวานหอม แคนตาลูปนะคะ หวานหอม แตงโม แตงโมไม่หวาน เท่ากับแคนตาลูป วันนี้ความชนะเลิศของแคนตาลูปมาเป็นอันดับหนึ่งของผลไม้ <laughs> มากินข้าวกันนะจ๊ะ ทุกคนได้อะไรกินตอนเที่ยงเนาะ คือ ทุกคนได้อะไรกินตอนเที่ยงจ๊ะ มากินข้าวกับ มากินข้าวกันจ้า ถึงเวลากินแล้ว เวลาพักผ่อน ก็มีความสุขในการพักผ่อนนะคะ
ตอนเช้านี่น่าจะมีไฟ